ณห้วงยามอันพิลึกพิลั่นแห่งพงไพรที่ขุนเขาเอื้อมหยัดสู่เวหา จันทราทอแสงสีนวลชวนฝัน แต่แฝงเร้นด้วยความลึกลับดำมืด ที่นั่นคือถิ่นฐานของสัตว์น้อยใหญ่ ที่ตื่นตระหนกกับเรื่องราวสืบขานกันมาถึงการกลับมาของพรายอสูร ที่จะปลุกซอมบี้สัตว์ขึ้นมาเขมือบทุกชีวิต ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีกระต่ายตัวหนึ่งนามว่าเจ้าปุย ตัวเล็กกระจ้อยร่อยแต่ใจกล้าหาญเกินตัว กับเต่าเพื่อนซีที่มีนามว่าเจ้าตะวัน ถึงแม้จะเชื่องช้าแต่ก็เปี่ยมด้วยปัญญาและความสุขุม ทั้งสองต่างแบกรับความหวังที่ริบหรี่ของสรรพสัตว์ว่าจะกอบกู้สถานการณ์อันเลวร้ายได้ ยามวิกฤตถาโถมคลืบคลานเจ้าปุยและเจ้าตะวันตัดสินใจออกเดินทางสู่ถ้ำแก้วจันทรา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าลือกันว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าผู้พิทักษ์ป่า การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค พวกมันต้องฝ่าดงหนามพิษข้ามธารน้ำเชี่ยวและหลบเลี่ยงเงื้อมเงาของสัตว์ร้ายที่กระหายเลือด แต่ด้วยความมุ่งมั่นและมิตรภาพอันแข็งแกร่ง พวกมันก็ก้าวข้ามผ่านพ้นมาได้ทีละด่าน ในที่สุดเมื่อก้าวเข้าสู่ถ้ำแก้วจันทรา แสงจันนวลผ่องสาดส่องกระทบผนังถ้ำระยิบระยับราวกับอัญมณีใจกลางถ้ำ แท่นหินอ่อนเรืองรองปรากฏเบื้องหน้า รูปปั้นเทพีแห่งพงไพรอันงดงามตระหง่านอยู่เหนือแท่นหิน ทั้งเจ้าปุยและเจ้าตะวันทรุดตัวลงคุกเข่าอธิษฐานขอพรด้วยจิตใจแน่วแน่และเปี่ยมศรัทธา ทันใดนั้นเอง แสงสว่างจ้าพลันพวยพุ่งออกมาจากรูปปั้นเทพี ส่องกระทบร่างของเจ้าปุยและเจ้าตะวัน พลานุภาพแห่งเทพได้หลอมรวมเข้ากับพวกมัน เจ้าปุยรู้สึกถึงพละกำลังมหาศาลไหลเวียนทั่วร่าง ขนสีขาวบริสุทธิ์ของมัน เปล่งประกายระยิบระยับ ในตาคมกริบดุจเหยี่ยว มันได้รับพลังแห่งความว่องไวเหนือธรรมชาติและเขี้ยวเล็บประกายแสงที่สามารถฟาดฟันได้ทุกสิ่ง ส่วนเจ้าตะวัน ร่างกายของมันกลับแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า กระดองเต่าทอประกายสีเขียวมรกต มันได้รับพลังแห่งเกราะเทพพิทักษ์และคลื่นเสียงสถานภพที่สามารถสั่นสะเทือนปฐพี และแล้วมหาสงครามซอมบี้สัตว์ก็เกิดขึ้น ไม่ทันได้ตั้งตัวเสียงคำรามโหยหวนก็ดังสถานป่า ซอมบี้สัตว์ป่านับร้อยนับพันตัว ทั้งหมีซอมบี้ที่แข็งแกร่งดุจหินผา กวางซอมบี้ที่วิ่งเร็วราวลมกรด และฝูงหมาป่าซอมบี้ที่จู่โจมอย่างบ้าคลั่ง พุ่งทะยานเข้ามาราวกับคลื่นสึนามิที่ถาโถมนี่คือฝีมือของพรายอสูรผู้ชั่วร้ายที่ต้องการครอบครองผืนป่าแห่งนี้ เจ้าปุยคำรามให้เตรียมพร้อม กรงเล็บประกายแสงตวัดวูบ มันพุ่งทะยานเข้าใส่ฝูงหมาป่าซอมบี้ด้วยความเร็วที่ไม่อาจมองเห็นได้ทัน เสียงกรงเล็บฟาดฟันกระทบกระดูกหักดังระงม ซอมบี้หมาป่าล้มละเนระนาด เจ้าปุยหลบหลีกการจู่โจมได้อย่างพลิ้วไหวราวกับสายลม สวนกลับด้วยการเตะกระโดดหมุนตัวกลางอากาศฟาดกรงเล็บใส่หัวหมาป่าซอมบี้จนหลุดจากบ่า เลือดสีดำฉานกระเด็นไปทั่ว ด้านเจ้าตะวันไม่ได้เคลื่อนไหวรวดเร็วเท่าเจ้าปุยแต่ความมั่นคงของมันน่าเกรงขามมากนัก เมื่อหมีซอมบี้ขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ มันกลับไม่ขยับหนี หมีซอมบี้ชนเข้ากับกระดองเต่าของเจ้าตะวันอย่างจัง แต่ราวกับชนกับภูผาที่ไม่มีวันสั่นคลอน เจ้าตะวันคำรามเสียงกึกก้อง คลื่นเสียงสถานภพ คลื่นเสียงพลังงานสีเขียวมรกตพวยพุ่งออกจากปากของมัน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่า ซอมบี้สัตว์ที่อยู่ในรัศมีต่างกระเด็นกระดอน ร่างแหลกเหลวในพริบตา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เจ้าปุยเคลื่อนที่เร็วราวกับสายฟ้าฟาด ลอยตัวอยู่เหนือเหล่าซอมบี้ บินผ่านกลุ่มกวางซอมบี้ที่พยายามพุ่งชน แล้วก็สาดกรงเล็บประกายแสงราวกับห่าฝน ซอมบี้กวางขาดสะบั้นเป็นเสี่ยงๆเลือดซอมบี้ไหลนองพื้น ทั้งป่าเป็นสีดำมืด เจ้าปุยหมุนตัวกลางอากาศหลบหลีกการโจมตีของนกฮูกซอมบี้ที่พุ่งถลาลงมา จากนั้นมันก็สับกรงเล็บเข้าที่ปีกของนกฮูกซอมบี้อย่างแม่นยำ ทำให้นกฮูกซอมบี้ร่วงลงสู่พื้นอย่างหมดสภาพ เจ้าตะวันเองก็แสดงพลังอันน่าทึ่งเช่นกัน มันใช้กระดองเทพพิทักษ์รับการโจมตีจากฝูงซอมบี้ช้างที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงถึง3ตัวพร้อมกัน แรงกระแทกสนั่นหวั่นไหวราวกับแผ่นดินไหว แต่เจ้าตะวันก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงราวกับเสาหลักของโลก จากนั้นมันก็ใช้คลื่นเสียงสถานภพโจมตีกลับไป ทำให้ซอมบี้ช้างทั้ง3ตัวล้มคว่ำลงพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์ แต่แล้วพรายอสูรก็ปรากฏตัวขึ้น มันคือร่างเงามืดทะมึนที่ลอยอยู่กลางอากาศ ดวงตาสีแดงฉานส่องประกายอำมหิต พลายอสูรเวียงแขนเรียวยาวออกไป ปลดปล่อยพลังงานสีดำเข้าสู่ร่างซอมบี้สัตว์ทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่าตัว นี่แหละพรายอสูร เจ้าปุยคำรามพลางประสานสายตากับเจ้าตะวัน มันรู้ดีว่านี่คือศึกสุดท้าย เจ้าปุยกระโจนเข้าใส่พรายอสูรอย่างไม่ลังเล กรงเล็บประกายแสงฟาดฟันเข้าใส่ร่างเงามืด แต่กลับทะลุผ่านไป ราวกับฟาดฟันอากาศธาตุ มันเป็นเพียงเงาต้องโจมตีที่แก่นแท้ของมัน เจ้าตะวันตะโกนบอกพลางใช้คลื่นเสียงสถานภพโจมตีไปที่พรายอสูร แต่คลื่นเสียงก็ทะลุผ่านไปเช่นกัน เจ้าปุยไม่ยอมแพ้ มันใช้ความว่องไวเหนือธรรมชาติหลบหลีกการโจมตีของพรายอสูรที่รวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบ พรายอสูรปล่อยพลังงานสีดำออกมาเป็นเส้นใหญ่เข้ามารัดตัวเจ้าปุย แต่เจ้าปุยก็ใช้กรงเล็บประกายแสงตัดเส้นใยนั้นขาดสะบั้นราวกับตัดสายไหม ทันใดนั้นเอง เจ้าปุยสังเกตเห็นประกายแสงสีม่วงเรืองรองอยู่กลางหน้าอกของพรายอสูร เจ้าปุยคำรามลั่น มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมด พุ่งทะยานเข้าใส่ด้วยความเร็วสูงเท่าที่เคยมีมา กรงเล็บประกายแสงของมันเปล่งประกายเจิดจ้าดุจดาวตก พุ่งตรงเข้าเสียบทะลุประกายแสงสีม่วงบนหน้าอกของพรายอสูร พรายอสูรกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างเงามืดของมันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังงานสีดำที่แผ่ออกมารอบตัวเริ่มสลายไป และในขณะเดียวกัน เจ้าตะวันก็พุ่งเข้าใส่ซอมบี้หมีขนาดมหึมาตัวสุดท้ายที่กำลังจู่โจมเจ้าปุยด้วยเกราะเทพพิทักษ์อันแข็งแกร่ง มันอ้าปากคำรามปล่อยคลื่นเสียงสถานภพที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยปล่อยออกมา คลื่นเสียงพุ่งตรงไปใส่ซอมบี้หมีทะลุล่างจนแหลกเป็นผุยผง พรายอสูรพยายามจะหนีแต่พลังของมันร่อยหลอไปมากแล้ว ร่างของมันเริ่มจางหายไปในอากาศธาตุ ในที่สุด มันก็สลายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวน การโจมตีอันประสานพลังของเจ้าปุยและเจ้าตะวันได้สิ้นสุดลงแล้ว เหล่าซอมบี้สัตว์ที่เหลืออยู่ต่างหยุดชะงัก พลังงานชั่วร้ายที่ควบคุมพวกมันได้สลายไปแล้ว ร่างกายของพวกมันเริ่มแตกสลายกลายเป็นผงธุลีปลิวไปกับสายลม ผืนป่ากลับคืนสู่ความสงบสุข แสงอาทิตย์รุ่งอรุณทอแสงอ่อนโยนลงมายังผืนป่า ที่บัดนี้กลับคืนสู่ความเงียบสงบ เหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่หลบซ่อนตัวอยู่ก็ต่างพากันออกมาจากที่ซ่อน มองไปยังเจ้าปุยและเจ้าตะวันที่ยืนหยัดอยู่กลางสนามรบ ที่บัดนี้เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง พวกมันต่างเปล่งเสียงโห่ร้องยินดี เจ้าปุยกับเจ้าตะวันได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้ผืนป่าแห่งนี้ไว้จากเงื้อมือของพรายอสูรและกองทัพซอมบี้สัตว์ ตั้งแต่นั้นมา เจ้าปุยและเจ้าตะวันก็ยังคงเป็นเพื่อนรักกัน และคอยปกป้องผืนป่า ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง พลังแห่งเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในพวกมัน ได้กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบไปในหมู่สัตว์น้อยใหญ่ตลอดกาล